ตั้งสติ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  ตั้งสติ ตั้งสติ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  สติมาน้ำตาคงบ่ได้เกิดศาสตร์หนึ่งขอให้เจอฮักจริงด้วยเธอบ่อยากใจตะเลิดสะเดิดน้ำคนบ่ฮักบ่อยากใจตะเลิดสะเดิดน้ำคนบ่ฮัก ตายบ่ลาแต่นอใจ จื้อละบ่ได้สันบ่สันบ่ วนละแต่ลูกหมูไผ่ตัวละเนาะบ่เมื่อยอกหักสันติสันติสันติ ตั้งสติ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  ตั้งสติ
ไปเล่นกันกับปูไปปูมา ลูกปิงปองไปไหนเดี๋ยวจ้า เอ้ เอ้ ครับผมครับผมครับผม มองๆนะครับพี่เสือครับขอบคุณ